ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าสัปดาห์นี้ต้องติดตามล่ะนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกานะคะน่าจะมีการประกาศการปรับลดปริมาณการทำ QE ในการประชุมของเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องรอติดตามด้วยว่าเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่า PCE สูงถึงระดับ 4.4% ซึ่งเป็นระดับที่ค่อนข้างน่ากังวลใจนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวดังนั้นโกลแมนแซกก็คาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกรกฎาคมปีหน้าแหละ
ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ยังคงต้องติดตามด้วยนะคะควบคู่ไปกับในเรื่องของการประชุมของ
ค่ะ
OPEC Plus กันด้วยค่ะขณะเดียวกันฝากฝั่งของตลาดยุโรปนะคะต้องบอกว่าวันนี้เปิดตลาดมาทำนิวไฮเลยนะคะเพราะว่าเขามีการประกาศผลประกอบการหลากหลายบริษัทนั้นแข็งแกร่งกว่าที่คาดการณ์กันไว้ค่ะส่วนทางกับตลาดหุ้นไทยนะคะที่ตอนเช้าดูเหมือนว่าจะเปิดมาสวยทีเดียวแต่พอระหว่างวันมีการปรับตัวย่อลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวในช่วงที่2จะมีการพูดคุยกับนักวิเคราะห์ในประเด็นนี้กันด้วยค่ะ
ค่ะ จะได้มาวางแผนการลงทุนกันนะคะแต่เริ่มต้นกันก่อนค่ะนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนั้นก็ยังไปตรวจสอบนะคะความสัมพันธ์ที่เริ่มระอุระหว่างสหรัฐกับจีนละค่ะล่าสุดนะคะเห็นทีว่าแต่ละประเทศนั้นก็พยายามที่จะช่วยคู่ขัดแย้งของทางด้านฝากฝั่งจีนนะคะมาเริ่มต้นกันที่สหรัฐกับไต้หวันกันก่อนนะคะล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นพันธมิตรทางด้านสุขภาพมีการส่งนะคะโมเดอร์นาล็อตใหญ่ไปช่วยที่ไต้หวันซึ่งจีนบอกว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นการทูตวัคซีนหรือเปล่านะคะประเด็นดังกล่าวค่ะตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของทางด้านของฝากฝั่งจีนนะคะหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นยังคงเดินหน้าบริจาควัคซีนล็อตใหญ่ให้กับไต้หวันนะคะหลังจากที่ไต้หวันเผชิญความขาดแคลนโดยการส่งมอบในครั้งนี้นะคะเป็นวัคซีนของโมเดอร์นาเพิ่มอีก 1.5 ล้านโดสค่ะหลังจากก่อนหน้านี้บริจาคแล้วก็ส่งมอบไปแล้วกว่า 4 ล้านโดสเป็นแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไต้หวันบอกว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ที่ขัดขวางไม่ให้ไต้หวันได้รับวัคซีนประธานาธิบดีไช่อิงเหวินได้ขอบคุณสหรัฐและก็กล่าวว่า วัคซีนที่บริจาคนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นที่สหรัฐมีต่อไต้หวัน ส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนระบุบอกว่าวัคซีนที่บริจาคนี้ไม่มีข้อผูกมัดและไม่ได้บริจาคเพื่อความนิยมนะคะตอบโต้กระแสการวิจารณ์ของจีนที่บอกว่าเป็นการใช้วัคซีนทางการทูตก่อนหน้านี้สหรัฐได้บริจาควัคซีนให้ไต้หวันเป็นจำนวน 2.5 ล้านโดสเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและไต้หวันเป็น ที่แรกที่ได้รับวัคซีนจากสหรัฐด้วยค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็ยังทำให้หลายๆประเทศนั้นอาจจะมองว่าจีนไม่น่าสนใจในการลงทุนนะคะแต่มีหนึ่ง CEO ที่เคยบริหารทางด้านของ General Electric เป็นอดีต CEO ของ GE นั่นเองค่ะนายเจฟ อิมเมลนะคะระบุบอกว่าจีนเนี่ยเขายังมีความน่าสนใจนะเพราะว่าเศรษฐกิจเขาเป็นยักษ์ใหญ่อันดับ2ของโลกและแน่นอนว่าถ้าเกิดเขาให้คำแนะนำเขาจะบอกว่าผู้นำธุรกิจต่างๆและบริษัทนั้นไม่ควรถอนการลงทุนจากตลาดจีนค่ะสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เขาได้กล่าวในงานประชุม 2021 Yahoo Finance All Market Summit นะคะเป็นการประชุมออนไลน์ที่เขาบอกว่าถ้าเขาเนี่ยกลับมานั่งในตำแหน่งผู้บริหารบริษัทมหาชนหรือว่าบริษัทข้ามชาติอีกครั้งเขาจะเพิ่มการลงทุนในจีนเนื่องจากจีนนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นตลาดใหญ่ที่สุดหรือใหญ่เป็นอันดับ2เกือบทุกๆด้านพร้อมกันนี้เองเขาระบุบอกว่าสหรัฐกับจีนไม่ควรขัดแย้งกันควรจะร่วมมือกันนะคะในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติค่ะ
พอพูดถึงวัคซีนโมเดอร์นานะคะวันนี้มาถึงบ้านเราแล้วนะคะ 5.6 แสนโดสค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันอีก 6 ล้านกว่าโดสเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะว่าจะมีการส่งมาที่ประเทศไทยในช่วงไตรมาสแรกของปี 2565 ด้วยค่ะขณะเดียวกันติดตามกันต่อนะคะกรณีที่จีนค่ะก่อนหน้านี้เขามีการออกกฎหมายนะคะแล้วก็เป็นการกฎหมายที่บังคับใช้กับฮ่องกงหลากหลายประเทศเขาบอกว่าถ้ามีการออกกฎหมายนี้มาดูเหมือนว่ามันจะทำให้ในเรื่องของ1ประเทศ2ระบบเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาหรือว่าขัดแย้งโดยสิ้นเชิงนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของออสเตรเลียนะคะเขาก็มีการออกมาเปิดเผยเช่นกันหลังจากนี้ค่ะเตรียมที่จะพิจารณานะคะให้วีซ่าอยู่อาศัยถาวรแก่ชาวฮ่องกงที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียกันด้วยค่ะโดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงตรวจคนเข้าเมืองของออสเตรเลียนายอเล็กฮอคนะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะออสเตรเลียจะพิจารณาให้วีซ่าอยู่อาศัยถาวรแก่ชาวฮ่องกงที่อยู่อาศัยในออสเตรเลียโดยใช้วีซ่าชั่วคราวรวมไปถึงนักศึกษาที่เพิ่งจบและแรงงานทักษะสูงซึ่งวีซ่าถาวรนะคะจะเปิดรับคำขอในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าโดยคาดว่ามีชาวฮ่องกงที่จะเข้าข่ายยื่นขอได้ประมาณ 9,000 รายค่ะโดยจีนนะคะเขาได้บังคับใช้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ในฮ่องกงตั้งแต่ปีที่แล้วโดยจะลงโทษการกระทำที่ก่อให้เกิดการแบ่งแยกการโค่นล้มการก่อการร้ายและการสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติค่ะรวมทั้งการแทรกแซงกิจการภายในด้วยมีโทษสูงสุดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตโดยกฎหมายดังกล่าวได้รับการคัดค้านจากหลายประเทศรวมถึงออสเตรเลียค่ะโดยทางด้านของนายสกอตต์มอริสันนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียเขาเคยกล่าวไว้ด้วยนะคะ กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ที่จีนบังคับใช้ในฮ่องกงถือว่าเป็นการทำลายหลักการ1ประเทศ2ระบบอย่างสิ้นเชิงและเป็นการละเมิดข้อตกลงร่วมกันระหว่างจีนกับอังกฤษเมื่อครั้งที่มีการส่งมอบฮ่องกงคืนสู่จีนค่ะโดยในช่วง 18 เดือนนับจนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้านของออสเตรเลียนะคะเขาได้ให้วีซ่าอยู่อาศัยถาวรแก่ชาวฮ่องกงไปแล้วประมาณ 6,000 รายจากที่มีผู้ยื่นขอทั้งหมดนะคะประมาณ 9,250 รายค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียณปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งนะคะ กับฝากฝั่งจีนด้วย มีประเด็นทางด้านการค้าระหว่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการค้าถ่านหินด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ เราไปดูที่ฝากฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า ถือได้ว่าเป็นการจุดประเด็นทำให้ตลาดเอเชียในวันนี้ค่อนข้างสดใสนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคร่วมรัฐบาลนั้นสามารถชนะการเลือกตั้งค่ะ ซึ่งภาคธุรกิจนั้นก็ขานรับนะคะ แล้วก็อยากจะให้เร่งเดินหน้าในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นโดยเร็วละค่ะ โดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP และพรรคโคเมอิโตะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของญี่ปุ่นที่สามารถครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้อีกครั้ง ในการจัดการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวานที่ผ่านมา 31 ตุลาคม ปูทางให้นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะสามารถสานต่อภารกิจในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็สร้างความมั่นคงของประเทศต่อไป ซึ่งการครองเก้าอี้ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างน้อย 261 ที่นั่ง จากทั้งหมด 465 ที่นั่ง เพียงพอที่จะควบคุมคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภารวมไปถึงกระบวนการทางด้านกฎหมายได้ โดยบรรดาผู้นำทางธุรกิจนั้นแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ค่ะ นายมาซาคาสึโทคุระประธานสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่นนะคะ ระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มล็อบบี้ทางธุรกิจที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในประเทศ เขาคาดหวังว่ารัฐบาลของนายคิชิดะจะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญและพยายามที่จะฟื้นฟูทั้งสังคมและเศรษฐกิจ ไปพร้อมกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็อยากจะให้ดูแลเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593 ด้วย ส่วนทางด้านของประธานสมาคมผู้บริหารองค์กรญี่ปุ่นอย่างนายเคนโกซากุระดะ ก็แสดงความคาดหวังเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของการสานต่อแนวคิด ทุนนิยมแบบใหม่ให้เกิดขึ้นจริง มุ่งเน้นการเติบโตของเศรษฐกิจญี่ปุ่นไปกับการเพิ่มชนชั้นกลาง ผ่านการกระจายความมั่งคั่ง พร้อมกับความคาดหวังในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่ประสบกับภาวะเงินฝืดตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ประเด็นหลักๆเลยนะคะก็คืออยากจะให้เข้ามาแก้ไขในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยว่าหลังจากนี้จะทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าฟื้นตัวกันได้อย่างไรกันบ้างนะคะและขณะเดียวกันวันนี้1พฤศจิกายนต้องบอกว่าหลากหลายประเทศเลยเขาเริ่มมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์กันแล้วด้วยประเทศบ้านเราก็มีการเปิดประเทศกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างล่าสุดทางด้านของเกาหลีใต้ค่ะเขาก็มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกัน วันนี้มีการประกาศเลยนะคะว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกับโควิด -19 ให้ได้ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าฟื้นฟูกันได้ด้วยค่ะ โดยทางด้านของรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะ เริ่มบังคับใช้กฎหมายนะคะ เป็นกฎเกณฑ์ใหม่ที่มีการผ่อนปรนเพื่อนำชาวเกาหลีใต้ มุ่งสู่การใช้ชีวิตร่วมกับโควิด -19 ในวันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะยังมีการออกวัคซีนพาสปอร์ตสำหรับสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นโรงยิมซาวน่าแล้วก็บาร์ด้วยค่ะ โดยการผ่อนคลายมาตรการไวรัสโควิด -19 นะคะมีขึ้นหลังจากที่ประชาชนเกาหลีใต้กว่า 75% ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว โดยในระยะแรกนะคะกฎระเบียบใหม่จะมีผลบังคับใช้เป็นระยะเวลา 1 เดือน และทางรัฐบาลนะคะวางแผนยกเลิกมาตรการจำกัดทั้งหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายควอนด็อกชอนก็บอกว่า ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดในเรื่องของการเดินทางแล้ว หรือว่ามีการออกวัคซีนพาสปอร์ตแล้วนะคะ แต่ว่าทุกๆคนนะคะก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้ในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 เช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยต่อไปด้วยนะคะ รวมทั้งระบายอากาศในห้องเป็นประจำด้วย ขณะเดียวกันนะคะถ้ามาดูการท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น เกาหลีใต้เป็นประเทศหนึ่งนะคะที่เศรษฐกิจยังคงเติบโต ผลสำรวจบริษัทโบรกเกอร์ 6 แห่งนะคะมีการประเมินว่า CPI หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของเกาหลีใต้ จะขยายตัวเดือนตุลาคมมากกว่า 3% ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีค่ะ ขณะที่ทางด้านของ Financial Investment จุนคยุนยอนนะคะเขาก็มีการเปิดเผยด้วย เงินเฟ้อยังคงอยู่ในกรอบ 3% ในช่วงไตรมาสที่ 4 ค่ะ
ก่อนหน้านี้ประเทศพัฒนาแล้วเดินหน้าในการเปิดเศรษฐกิจเปิดเมืองกันไปนะคะ แล้วก็อาจจะต้องทำควบคู่ไปกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งหลายประเทศนั้นก็กลับมาติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นนะคะก็รอเป็นกำลังใจให้กับโซนเอเชียรวมไปถึงบ้านเรากันด้วยละค่ะ
ค่ะ
ส่วนทิศทางของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ จากบวกสุดเป็นลบสุดเนี่ยนะคะ จะมีแนวโน้มของการลงทุนวางกลยุทธ์การลงทุนพรุ่งนี้อย่างไรกันดี ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
คุณย่ากินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ 99 ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 13
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดค่าฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SCB SME เคียงข้างธุรกิจคุณทุกช่วงเวลา
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการนะตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่าเช้าวันนี้นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนเปิดประเทศกันเนี่ยเช้าเปิดมาตลาดหุ้นปรับบวกนะคะ แต่ว่าพอเริ่มสายๆเที่ยงๆปรับตัวย่อลงไปนะคะวันนี้ปิดตลาดก็มีการปรับตัวย่อลงไปเช่นเดียวกันค่ะ ต่างชาติสถาบันขายนะคะ มีแต่นักลงทุนรายย่อยที่ซื้อเข้ามา เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยค่ะ มาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะค่ำคืนนี้พูดคุยกันกับคุณกิตพลภัยไพศาลกิจค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิตพลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ประเมินทิศทางตลาดหุ้นไทยกันสักหน่อยนะคะ เช้ากับเย็นนี่หน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ ปัจจัยที่เข้ามากดดันนี่เราประเมินยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว วันนี้ที่ตลาดหุ้นไทยปรับลดลงเนี่ยผมคิดว่ามี 2-3 เหตุผลหลักๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือจะเห็นว่ามีแรงทำกำไรในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นะเนื่องจากว่าหลายปัจจัยครับ อันที่หนึ่งก็คือตัวดัชนี PMI ของจีนเนี่ย ในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วก็ส่งสัญญาณชะลอตัวต่อเนื่องก็เป็น factor หนึ่งที่กดดันการเคลื่อนไหวของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ อันที่สองสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่ามันจะมีการประชุมในกลุ่มโอเปกด้วยนะครับ ก็เป็น2ปัจจัยรวมกันที่ทำให้คนเขาน่าจะระมัดระวังการลงทุนในกลุ่มพวกของทางด้านพลังงานแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ปัจจัยที่2ก็บอกว่ามาจากเรื่องของตัว ทิศทางของการประชุมที่ตลาดเองก็รอครับว่าธนาคารกลางใหญ่ๆของโลกในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมหลายแห่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษก็ดีเป็นออสเตรเลียก็ดีแล้วก็รวมทั้งธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ยจะมีเรื่องของตัวการ จะมีการลดการซื้อพันธบัตรนะครับฉะนั้นก็ทำให้ตลาดเองก็ระมัดระวังภาพของการลงทุนในช่วงสั้นนะครับประเด็นสุดท้ายเลยผมคิดว่าเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของเราก็คือว่าเรื่องของตัวการ ขายปรับพอร์ตของนักลงทุนสถาบันนะครับซึ่ง จะเห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตัวการเคลมประกันโควิดค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งผู้ลงทุนสถาบันในบ้านเราเนี่ยในส่วนหนึ่งก็คือนอกจากบริษัทหลักทรัพย์ที่จัดการกองทุนแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนบริษัทประกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการ ต้องขายหุ้นเพื่อเอาไปจ่ายเคลมประกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยผมคิดว่า3ปัจจัยนี้ครับที่กดดันบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในระยะสั้นครับแล้วก็ทำให้ในทางเทคนิคเนี่ยการหลุด 1,630 มีโอกาสที่ตลาดเองจะย่อหรือปรับฐานลงมาเนี่ยโดยมีกรอบการเคลื่อนไหวใหม่ที่ต่ำลงก็เป็น 1,600 ถึง 1,630 จุดครับ
ท่ามกลางปัจจัยที่เรายังคงต้องติดตามในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะกำหนดกลยุทธ์นักลงทุนอย่างไรดีนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะที่ปรับฐานลดลงไปก็ยังคงมีอยู่สูงด้วยค่ะ
ครับก็จริงๆเราเตือนนักลงทุนนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นเปิดเมืองถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นการเปิดเมืองก็จริงเนี่ยเราก็เตือนให้ระมัดระวังว่าหุ้นเปิดเมืองอาจจะผันผวนเพราะส่วนใหญ่จะตอบรับปัจจัยบวกเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเมืองไปล่วงหน้าแล้วนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมว่าผลประกอบการในหลายตัวที่ยังไม่ประกาศเนี่ยน่าจะดูไม่ค่อยจืดสุดท้ายเลยก็คือต้องบอกว่าเวลาเปิดเมืองใหม่ๆเนี่ยมันมักจะมีการปิดเมืองตามมานะครับก็คือเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอการระบาดแล้วก็ทำให้อาจจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะครับดังนั้นในช่วงนี้ครับก็คือถ้าเปิดเมืองยังเป็นธีมใหญ่ที่เราชอบอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ไล่ราคาแล้วก็เราขอต่อราคาอย่างเดียวนะครับถ้าจะมาดูในช่วงนี้เนี่ย กลุ่มที่น่าสนใจอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปมองว่ามันมีอะไรที่เป็นปัจจัยผลักดันบ้างซึ่งเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการประชุม COP 26 นะครับหรือว่าการประชุมทางด้านของตัวสภาวะแวดล้อมของโลกในรอบที่ 26 ที่สกอตแลนด์ซึ่ง ตรงนี้ครับก็น่าจะเป็นปัจจัยนึงที่ทำให้หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนหุ้นที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งหลักหรือว่าถูกหยิบขึ้นมาเก็งกำไรได้นะครับก็เรามองว่าในช่วงสั้นถ้าเป็นการเก็งกำไรเนี่ยให้มามองกลุ่มนี้หรือกลุ่มหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกหุ้นปลอดภัยนะครับซึ่งน่าจะเป็นจุดพักเงินในจังหวะที่ตลาดระยะสั้นอาจจะผันผวนจากปัจจัยภายนอกครับ
ค่ะ อย่างนั้นต้องรบกวนคุณกิตพลแล้วล่ะค่ะ เราจะ top pick ให้กับนักลงทุน มีตัวไหนให้เลือกบ้างคะ
ครับตัวแรกเลยถ้าเป็นหุ้นในกลุ่มของทางด้านพวก พลังงานทดแทนเราก็ชอบซูเปอร์นะครับซึ่งก็มีการเติบโตของกำลังการผลิตมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ มีการจ่ายไฟเพิ่มในโครงการต่างๆนะครับก็มองว่าในกรอบการเคลื่อนไหวก็จะอยู่ในโซนประมาณแถว96 สตางค์ถึงประมาณ1 บาท 5 สตางค์นะครับก็ผ่านระดับบาท 5 สตางค์ได้แล้วก็มองว่าโอกาสที่จะเห็นการปรับขึ้นดีๆเนี่ยน่าจะมาในรอบหนึ่งเลยก็เป็นการทยอยสะสม
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นยังคงปรับตัวลดลงอยู่เพราะว่ามีปัจจัยจากต่างประเทศนะใครที่ชอบหุ้นเปิดเมืองตอนนี้ไม่ได้ราคาแล้วต้องต่อรองราคาด้วยขณะเดียวกันอาจจะโยกไปหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ มีเนื้อหานะคะที่น่าสนใจมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใครอยากจะติดตามเรื่องของศักยภาพการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียน หรือแม้กระทั่งการประเมินนะคะทิศทางเศรษฐกิจ มีกิจกรรม หรือแม้กระทั่งงานสัมมนาดีๆมาฝากค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต Money Expo เชียงใหม่ 2021 12-14 พฤศจิกายนนี้ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต At Kitchen Rally ครั้งที่ 9 Happy Distance เว้นระยะอย่างมีความสุข 20-21 พฤศจิกายน สมัครร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคารนะคะ
ค่ะ
จะมีการมอบรางวัล SET Awards กันด้วยค่ะ วันนี้เลยอยากจะชวนทุกๆท่านนะคะ มาดูในเรื่องของปูทางกันก่อน
อืม
รางวัล SET Awards นะคะมีการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติกันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวค่ะ และจะมีรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษกันเลยค่ะ
นับเป็นระยะเวลา 18 ปีแล้ว ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร จัดพิธีมอบรางวัล SET Awards เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชู บริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทสมาชิก บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน องค์กรภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินในตลาดทุน และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจดทะเบียนมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับการมอบรางวัล SET Awards ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และวารสารการเงินธนาคาร มุ่งหวังให้เกิดความโปร่งใส สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างความภาคภูมิใจแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล จึงได้มีเกณฑ์การตัดสินที่ชัดเจน โดยมอบหมายให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่มีความเชี่ยวชาญทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการรวบรวมข้อมูล และประมวลผลรางวัลในกลุ่ม Business Excellence เพื่อนำเสนอคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาตัดสินรางวัลอย่างเข้มข้นตลอดปีที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence มีคณะทำงานเพื่อการลงทุนอย่างยั่งยืน จะทำการพิจารณาคัดเลือกบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในรายชื่อหุ้นยั่งยืน THSI หรือ Thailand Sustainability Investment คณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาตัดสินรางวัล SET Awards ประกอบด้วย ดร.ชัยวัฒน์พิบูลสวัสดิ์ ประธานคณะทำงาน นายเสรีจินตนเสรี นายสันติวิริยะรังสฤษดิ์ นายยุทธวรฉัตรทาน นางภัทริยาเบญจพลชัย นายธีรนันท์ศรีหงษ์ นายภากรปีตะทวัชชัย นายแมนพงษ์เสนานรงค์ นายกฤษดาเสกตระกูล และเลขานุการคณะทำงาน นายอำนวยจิรมหาโภคา เพื่อรวมพิจารณาและหาผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการรับรางวัล สำหรับรางวัล SET Awards ในกลุ่มรางวัล Business Excellence ประกอบด้วย 7 ประเภทรางวัล ได้แก่ Best CEO Awards Young Rising Star CEO Awards Best Company Performance Awards Best Innovative Company Awards Best Investor Relations Awards Best Deal of the Year Awards Best Security Company Awards และ Best Asset Management Company Award รางวัล SET Award ในกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนที่มีการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดดเด่น โดยมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี ประกอบด้วย 3 ประเภทรางวัล ได้แก่ Best Sustainability Awards Highly Commended in Sustainability Awards Rising Star Sustainability Awards นอกจากนี้ยังมีรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จ หรือ Set Awards of Honor สำหรับบริษัทหรือบุคคลที่สามารถรักษาความโดดเด่นในด้านต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป การจัดงาน Set Awards 2021 ในปีนี้ จะมีขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา ในรูปแบบ Virtual Ceremony เพื่อสอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube Set Thailand หรือที่ www.set.or.th/setawards ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
รอติดตามกันนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลที่จะเกิดขึ้นในเวลา 10 นาฬิกานะคะวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะที่จะเป็นการประกาศนะคะถึงความสามารถหรือแม้กระทั่งผลการดำเนินงานและผลของศักยภาพการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะคะในช่วงที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆคนบอกว่ามันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนผ่านนะคะจากช่วงที่ประสบกับวิกฤตโควิด
ค่ะ
-19 อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการที่จะเติมเต็มนะคะให้เศรษฐกิจไทยกลับคืนมาดังนั้นในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนี้ในปีหน้า 2022 นั้นจะเป็นอย่างไรจึงเป็นที่มาของงานสัมมนาครบรอบ 40 ปีของวารสารการเงินธนาคารแล้วค่ะมีรายละเอียดที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ หลังวิกฤตโควิด -19 จะเป็นอย่างไร รวมฉายภาพเศรษฐกิจแวดวงตลาดเงินตลาดทุนไทยไปกับสัมมนาพิเศษในโอกาส 40 ปีวารสารการเงินธนาคาร Thailand's Next Move Looking Beyond COVID-19 พบกับปาฐกถาพิเศษ Looking Beyond COVID-19 โจทย์ที่ท้าทายของเศรษฐกิจไทยหลังยุคโควิด -19 โดยดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยรวมด้วยผู้บริหารชั้นนำระดับประเทศในทุกภาคส่วน ในรูปแบบ Virtual Seminar วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป จัดโดยการเงินธนาคาร
ติดตามได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook หรือว่า YouTube การเงินธนาคาร แล้วก็ Money and Banking Channel ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการสัมมนาตลอดทั้งวันที่ครบเครื่องเรื่องการลงทุนกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะมองไปข้างหน้านะคะเราจะเจออะไรกันบ้างนะคะทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจไทยทั้งในเรื่องของการวางแผนความมั่งคั่งรวมไปถึงค่ะเรื่องราวของทางเลือกการลงทุนต่างๆที่น่าสนใจที่จะนำมาฝากกันนะคะ 18 พฤศจิกายนนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ